สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวดูสิครับ อี พี นี้ครับต้องขอนำเสนอครับ สิ่งที่น้าแตได้ออกมาเล่านิทานนะครับนะ น่าสนใจดีครับนะ น่าสนใจครับ อยากให้ทุกท่านไปฟังนิทานที่น้าแตเล่ากัน ครับทุกท่านเผื่อทุกท่านจะได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็ตาสว่างมากขึ้น นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ครับนะใน อี พี แรกของวันนะครับนะก็ฝากเข้ามากดไลค์กันเยอะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังน้าแตพูดกันครับไป
มีคดีความกัน แต่ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เคย ขุ่นข้องหมองใจ เออ ยิ่งมันทำให้คนเขางง เออ มันเป็นอย่างนั้น อยู่ดีๆ ของรักของใครบางคนจะจากไป โดยที่ไม่มีต้นสายปลายเหตุ ได้ยังไง บทสรุป บทสรุปก็คือ ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าว เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วง เรื่องธุรกิจด้วงกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าวก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอีก มันก็งงไปอีก มันก็งงไปอีก อืม มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ย เรื่องบางอย่าง มันอาจจะจบตั้งแต่โรงพยาบาล โรงพยาบาลแรก เพราะผลการตรวจครั้งแรกนั่นแหละสำคัญ ผลการตรวจครั้งแรกน่ะสำคัญ แต่ว่า คุณหมอที่ตรวจ เขาไม่รู้ว่า เขาก็ไม่ เขาตรวจตามที่ ตามที่เจอ ตามที่เห็น อืม นั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้น มันกลายไปแบบว่า <coughs> ของรักของใครบางคนนั้น ขาดอาหาร โน่นนั่นนี่ก็ว่าไป อืม <coughs> จริงๆมันจะจบตั้งแต่นั้นน่ะ มันจะจบลงตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนตัวตุลก็ กำลังจะเลิก กำลังจะเลิก กำลังจะถอยนั่นแหละ แต่ว่า กระแสสังคมไง กระแสสังคมมันบีบบังคับไง <coughs> ทีนี้ เรื่องราวมันก็ มันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งสลับซับซ้อนไปเรื่อย คนที่เป็นคู่กรณีกันก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เคยมีปัญหากัน ไม่เคยมีปัญหากันเลย อ่า ไม่เคยมีปัญหากันเลยแต่ว่ามึงทำกับของรักของกู คนก็ยิ่งงงไปอีกอ่ะ ระยะเวลามันผ่านไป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  คนที่แสดงตัวตนว่ามีปัญหา คนที่แสดงตัวตนว่ามีปัญหา กลายเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายคนที่สูญเสียของรัก กลายเป็นคนที่มีปัญหา มีปัญหากับพ่อแม่ มีปัญหากับญาติพี่น้อง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดอกที่ดิน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความอิจฉาริษยา ชิงดีชิงเด่น มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้าน <laughs> เออมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอีโก้สูง มีปัญหาเกี่ยวกับเอ้ย กูไม่ยอมคน อืม มันเริ่มแสดง กิริยาธาตุแท้ออกมาเห็นเรื่อยๆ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 ระยะเวลามันผ่านมาอ๋อ เรื่องบางอย่างไม่ต้องเป็นต้องพูดแต่ดูเอา ดูพฤติกรรมเอา จริงๆแล้วเนี่ย บ้านที่ใครบางคน บ้านที่ใครบางคนสร้างเนี่ย บ้านที่ใครบางคนสร้างไว้เนี่ย มันก็เป็นบ้านหรูหรามาเห่านะ เป็นบ้านหรูหรามาเห่า แต่ทำไมอยู่แล้วไม่มีความสุข ทำไมอยู่แล้วไม่มีความสุขจริงๆถ้าเกิดว่าเขา ไม่อีโก้สูงไม่ได้มีปัญหากับข้างบ้าน ไม่มีปัญหากับข้างบ้าน ไม่มีปัญหากับญาติพี่น้องนะ ผมเชื่อว่าเขาเขามีความสุขนะ ผมเชื่อว่าเขาอยู่ได้ผมเชื่อว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปสร้างบ้านให้หมดเงินหมดทองด้วยซ้ำ เพราะว่าบ้านหลังที่สร้างนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ว่า ถามว่ามันอยู่ได้ไหม มันก็อยู่ไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะสร้างเสร็จแล้วก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่แล้วมันไม่มีความสุข อยู่แล้วมันก็มีแต่มันมีแต่ความทุกข์ อืมมันไม่มีอยู่แล้วมัน มันไม่มันเหมือน มันเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เออ ใครๆก็ไม่รักฉันไง มันเป็นอย่างนั้น มันเลยกลายเป็นแบบว่าอ้าว ใครบางคน เขามีพฤติกรรมแบบนี้เหรอ มันก็เลยกลายกลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเรื่องก่อนที่จะเกิดเรื่อง คนที่ คนที่อีโก้สูง คนที่ไม่ฟังคนอื่น คนที่จะเอาชนะคนอื่น มันมัน มันกลายเป็นมันกลายเป็นตัวตนของเขาเอง มันกลายเป็นตัวตนของเขาเอง อืม คุณลองคิดดูนะว่า ถ้าวันนั้นเนี่ย ถ้าวันนั้น ใครบางคนพา พาของรัก อืม ไปวัด จี พี เอส ด้วยเนี่ย คงไม่เกิดเรื่องหรอก คงไม่เกิดเรื่อง แต่มันคือการ ปล่อยของรักของใครบางคนทิ้งไว้ เอ่อ อยู่เพียงลำพัง อยู่เพียงลำพัง มันเป็นอย่างนั้น แล้ว ระยะเวลา ระยะเวลามันก็เริ่ม คัด คัดคนออก ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม สภาพที่ ไม่เหลือใคร สภาพที่ไม่เหลือใคร คุณลองคิดดูนะว่า ถ้าบ้านที่กำลังสร้างใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ อืม ลูกสาวของใครบางคนก็ต้องอยู่ ก็ต้องอยู่ตรงนั้นแต่เพียงลำพัง เวลา เวลา เวลาไม่อยู่ ก็ต้องปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว แต่ก่อนก็จะมีคนไปห้อมล้อมเต็มบ้าน มีญาติพี่น้องเต็ม ระยะเวลามันผ่านมา สองปี สามปี สี่ปี มันเริ่มไม่มีใคร ไม่มีใคร เริ่มจางออก จางออก แล้วก็จะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมที่ ของรักของใครบางคนอยู่เพียงลำพัง อืม
นี่ครับพี่ครับนะน้าแตก็ได้ออกมาเล่านิทานในสินะครับ ก็หลายคนก็คิดเหมือนเหมือนกันนะครับนะ ก็ โอเคสิครับนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ มันเกิดขึ้นจากใคร เกิดขึ้นเพราะอะไรถึงเกิดขึ้นนะครับ บ้านนะครับ ดูแล้วเหมือนจะมีความสุข แต่กลับไม่มีความสุขเลย โอเคครับนะพี่ครับ คลิปนี้ก็คง ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ